อันนี้พวกเราก็มาถึง อ่าวมารีนานะครับ น่าจะเป็นตรงนี้ อ๋อ เป็นดูไบฮาร์เบอร์ยอชต์คลับนะครับ ก็เป็นท่าเรือยอชต์ที่เอฟปี้เขาดีลเรือยอชต์ไว้สำหรับที่เขาวางแผนที่จะซื้อนะครับ แล้วก็พาพวกเรามาขึ้นเรือยอชต์วันนี้นะครับ โดยที่เขาขับเฟอร์รารี่คันนี้มานะครับ เฟอร์รารี่คันนี้ก็ประมาณ 12.5 ล้านบาท แล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้พวกเราต้องเซอร์ไพรส์แรกนะครับ นี่คือเป็นความฝันของเขานะครับ ที่เขาฝันไว้ตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็ซื้อเฟอร์รารี่คันนี้ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วนะครับ ก็ซื้อมาได้ 3 เดือนแล้ว เขาก็ได้เอามาโชว์พวกเรานะครับ ก็ขับมาที่โรงแรม แล้วก็ขับนำรถลิมูซีนพวกเรานั่งนะครับ มาที่ดูไบฮาร์เบอร์ยอชต์คลับที่นี่นะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นความฝันของเขา แล้วก็เขาทำเป้าหมายและความฝันนั้นให้สำเร็จนะครับ วู้ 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 อ่ะเข้ามา เข้ามา เข้ามา ขอรูปหนึ่ง ขอรูปหนึ่ง เข้ามาครับ ขอรูปหนึ่งครับ บอสกับคุณตุ้มด้วยครับ เชิญครับ ขอรูปหนึ่งครับ นี่คือทีมของพวกเรานะครับ ที่ได้รับเกียรติจากบอสนะครับ บอสฝั่งนี้ครับ เชิญครับ หนึ่งรูปนะครับ three, two, one.